ดิฉันว่าเวอร์ชันแรกก็ดูน่ารักดีนะคะ
ครับ
โรสชอบหรือเปล่า
ชอบเลยครับ น่าจะแต่งตัว
พี่หมูชอบหรือเปล่า เวอร์ชันแรกเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ชอบครับ
<chuckles>
<chuckles>
<giggles>
ชอบแบบแปลก ๆ นะครับเนี่ย
มันก็จะคนละมูดไง
ใช่ มันจะคนละมูดเลย ซึ่ง ซึ่งความเป็น เป็นนางจิ้งจอกมันมีความแบบ ขี้เล่นเจ้าเล่ห์นะครับผมมาหลอกล่อเหยื่อนะ แล้วความยากของของซีนนี้นะครับ ก็คือ
คือ
คือเราเนี่ยต้อง control กับ
อืม
กับชุดนะครับให้ได้ เพราะว่าด้วยความที่ชุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ใหญ่แล้วก็ยาวมากๆ หมายถึงว่า มันเวลาเราเรานั่งแล้วก็เราเดินเนี่ยมันจะทับใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้การ movement เนี่ยลำบาก
แล้ว แล้ว แล้วอู๋ล่ะ อู๋ล่ะ ตอน ตอนสวดท่องอะไรอะ
ชินบัญชร
<chuckles>
ปุตตกามูลเพพุตังสัตกามูลเพสลังอธิกายิตยายยะเทวนังปิคังสุตวาติปิโสภควายามาราชาโนทเวสุวรรณมรังสุขาราสุตมอุทยาชยคณะสตาพุทธาเชตวามารังสวรรค์
เออ ยอดมาก อุ๊ย เดี๋ยวจะ
ใช่
เอางี้ เดี๋ยวให้นี่เล่า ไล่อ่านในแฮชแท็กดีกว่า แล้วเดี๋ยวให้จานกับวีมาตอบ